สวัสดีครับคุณเอก Happy Birthday ด้วยนะครับผมปีนี้ก็น่าจะอายุพอๆกัน น่าจะเท่ากันนะฮะที่เราเคยคุยกัน ดีใจที่มีโอกาสได้รู้จักเอกนะครับผมเอกเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตผมและทำให้ผมรู้จักว่าเฮ้ยคนแบบนี้มันมีอยู่จริง คนแบบจริงใจแบบแข็งแกร่งแบบก้าน คือผมประทับใจคุณเรื่องหนึ่งเรื่องโทรศัพท์มือถือ คุณไม่เคยเปลี่ยนโทรศัพท์เพราะว่าคุณต้องหาเงินเองให้ได้แล้วคุณจะมาซื้อโทรศัพท์ อันนี้ไม่มันถือว่าเป็นแบบ เออหัวใจคุณมันมันลูกผู้ชายมากนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ลดลดลงในบางเรื่องที่แบบมันอาจจะ เรารู้เราเป็นคนตรงเราอยากทำนู่นเราอยากทำนี่เราอยากโผงผางเราอยากทำใจตัวเองแต่บางทีบางเรื่องมันถ้ามันจะทำให้คนอื่นเขาลำบากหรือเป็นภาระ อันนี้เราต้องระวังหน่อย อันนี้เตือนเพราะความหวังดีนะครับผมเพราะว่าอย่างอย่างเอกจะร้องเพลงบนเวทีเอกจะทำอะไรก็แล้วแต่เอกก็ทำเต็มที่ เข้าใจเป็นคนสุดโต่งเข้าใจว่าเป็นคนเต็มที่กับชีวิตมากๆ แต่บางเรื่องบางอย่างคนอื่นมันก็จะเป็นห่วง เช่นแม่เราก็จะเป็นห่วง หรือบางที Bike for Dad ที่เราไปกันเอกก็ปั่นซะจบทางเลย มันได้นะ เข้าใจเราก็อยากไปปั่นต่อแต่ บางทีเราต้องดูว่าทีมงานเขาจะต้องเป็นยังไง เราจะต้องไปเป็นภาระให้เขาหรือเปล่านี่เราก็ต้องดูนะ เป็นอะไรก็ได้ สุขยังไงก็ได้ จะไปยังไงก็ได้ แต่อย่าไปเป็นภาระให้ใครนะครับผมอันนี้เตือนด้วยความรักและหวังดีมากๆ ปีนี้ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ทำงานร่วมกัน Happy Birthday ขอให้มีความสุข ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ถ้ามีอะไรก็นึกถึงกันไลน์ปรึกษาโทรมาได้ ไม่ต้องห่วง Happy Birthday ฮะ